ปริศนาบาตรทิพย์การบิณฑบาตอันลี้ลับของหลวงตาสรวง กว่าสามทศวรรษที่พ่อบุญเลิศได้ถวายตนรับใช้หลวงตาสรวง พระอริยสงฆ์ผู้ทรงภูมิธรรมอันเร้นลับ พ่อบุญเลิศยืนยันหนักแน่นด้วยจิตที่เปี่ยมศรัทธาว่า หลวงตาสรวงไม่เคยออกบิณฑบาตเยี่ยงสงฆ์ทั่วไปเลย บาตรไม่มีติดตัว เกียรตินิมนต์เพื่อรับบิณฑบาตจากชาวบ้านเป็นอันไม่มี หากผู้ใดกล่าวอ้างว่าเคยพบเห็นท่านบิณฑบาตโปรดจงรู้ไว้เถิดว่านั่นคือเรื่องเท็จโดยสิ้นเชิง สองครั้งในชีวิต ปาฏิหาริย์กลางป่าลึก ทว่าในเส้นทางแห่งการรับใช้ หลวงตาได้เปิดเผยอภิญญาให้พ่อบุญเลิศประจักษ์แก่สายตาเพียงสองคราเท่านั้น และทั้งสองครานั้นมิได้เกิดขึ้นในเขตคามที่ผู้คนอาศัยอยู่ แต่บังเกิดขึ้นณกลางป่าลึกอันเวิ้งว้างไร้ผู้คน ไพรลึกแห่งอำเภอกันทรลักษ์ ไพรลึกแห่งอำเภอน้ำยืน ในทั้งสองเหตุการณ์ หลวงตาได้นำพาคณะศิษย์ออกธุดงค์บุกป่าฝ่าดงจนเสบียงไร่หรอ ความหิวโหยเข้าคืบคลาน ในยามนั้นเอง หลวงตาผู้สงบนิ่ง ได้เอ่ยเพียงสั้นๆว่าจะไปบิณฑบาต แล้วพลันก็หายลับไปในม่านไพร ไม่นานนัก พระองค์ก็กลับมา พร้อมอุ้มบาตรใบใหญ่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยภัตตาหาร มหัศจรรย์นักไฉนเลยบาตรนี้จึงปรากฏขึ้นได้เล่า และใครเล่าคือผู้ใส่บาตรในป่าเปลี่ยว ที่ไร้ซึ่งแม้กระทั่งเงาของมนุษย์ แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่า คืออาหารในบาตรนั้น แม้ดูเป็นเพียงอาหารพื้นบ้านทั่วไป ทว่ากลับมีรสโอชารสเกินคำบรรยาย และปาฏิหาริย์มิได้หยุดเพียงแค่นั้น เพียงฉันแค่ครั้งเดียว ร่างกายกลับอิ่มเอมไปได้ตลอดทั้งวัน โดยไม่รู้สึกกระหายน้ำเลยแม้แต่น้อย แม้กระทั่งใบตองที่ห่อหุ้มอาหาร ยังแสดงถึงความประณีตที่เหนือกว่าฝีมือมนุษย์ทั่วไป นี่คือเรื่องราวแห่งบาตรทิพย์ของหลวงตาสรวง ปาฏิหาริย์อันเป็นปริศนาที่ยังคงเล่าขานถึงบารมีธรรมอันเหนือโลกของท่าน ผู้ใดได้ฟังย่อมสัมผัสได้ถึงความเข้มขลัง และศรัทธาในพระผู้ทรงอภิญญาองค์นี้